สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวัน วันพุธพี่น้องวันนี้วันพุธเนาะ ก็คงจะได้ลาวโดดวันพฤหัสพุ่นละ วันนี้ก็อากาศ ครึมๆแต่ว่าหังแดดออกช่วงบ่ายๆเนาะ พอน้องเจสสิก้าก็ไปขายของก็ขายบ่ค่อยดีปานใดคนบ่ค่อยออกมาพี่น้อง เขายากมากแพงอะนะเขาก็เลยบ่ค่อยออกมาปานใดเนาะเจสสิก้าจะทำอะไรลูก
I'm making um some Thai tea.
เจสสิก้าสิมาส่งสา เอามาท่านผู้ชมดูหนังเป็นแบบไหน
It's called red tea powder vanilla.
วานิลาด้วยเหรอ
Mm.
ใส่มะลิลาด้วย
And I'm guessing it tastes like milk tea.
เสร็จแล้วมั้ง
I, is it?
อืม บ่เคยเฮ็ดได้พี่น้อง ซ่าคันแม่นบ้านเฮาก็สิซ่าชาเจสสิก้าสิเฮ็ดชานมไข่มุก หมู่เคยเฮ็ดจั่งใดส่งซ่าก็บ่เป็นเสร็จแล้วลูกเอาไป
But how much do you pour in?
I don't know try half first ใส่ครึ่งหนึ่งเออ เป็นแบบไหน
Oh, I know what this one, I think. It smells like
เหรอ
I feel like I smell it before. Is that enough or more?
I don't know
I don't know either.
แม่ก็ไม่เคยทำเกิดมาไม่เคยส่งซา ซาไทยกินเลย
It smells so nice though.
ส่งส่งแต่เป็น จ้าทำไมไม่เออ ไม่ไม่ดูในอีอะไรนะอันเอ่อ Google เหรอลูก
I don't know.
เขียนว่า how to make Thai ไทยอ่าชาอะไรนะ ชาเย็น
Is that what it is?
อืม
I don't know how to spell that.
เอาเหรอ ต้องเอาน้ำตาลใส่ด้วยนะแม่ว่า เอาไปกรองแล้วก็เอา sugar ใส่แล้วก็เอานมใส่เรามีนมข้นหวานด้วยนะต้องใส่นมข้นหวานนะ
I think mm, maybe it needs more. Are you sure?
มองว่า
I'm not sure. Is that too do we need, like, is that
เออนั่นแหละถูกแล้วแม่ว่า
okay?
เอาใส่เอาอัน นี้เล็กๆอืม
It's really red.
ลองสิสิ
Probably a bit more. Mm. Ooh.
มันต้องอันนั่นกว่านี้
How do you stop it from doing that?
อืมใส่น้ำตาลสิ put sugar อย่างนี้ put sugar sugar อยู่ในนี้
That way.
อืม เจสสิก้า อ่าบ่ฮู้ว่าส่งแนวใด
Do you add milk?
อืม นี่ไง milk เอาเอานมนี่เอานมมานี่ เอาช้อนเอาช้อนที่ไม่เปียกอะใส่
Ooh. What?
เปิดออกที่ล่ะ
Oh.
ออกไม่ออกอีก
You do it before I break it.
โอ้ยน่าสูถือไว้
Okay, there we go.
มันก็บอกละสู โอ้ย โอ้ย ไม่เคยได้เปิดมาเลย
Is that condensed milk?
ฮะ
Is that condensed milk?
เขาเรียกอะไรไม่รู้ ใส่น้ำตาลไป กี่
I didn't know you had it. How do you make it?
ฮะ ไม่
How do you make it?
ไม่ได้เมคกี่ซื้อมา
Oh, you bought it. Okay. I was wondering why I was in like.
อู้ เหมือนอยู่นะกะ ชิมดูสิมันอร่อยไหม ชิมดูสิ
Oh, it looks so cool. It's like orange.
อืม อืม
Is it nice?
อืม
Wait, wait. Wait, I, f I feel like I've seen it. I don't know. Do we have it in Thailand?
ต้องใส่ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ แล้วก็เอาใส่ไอซ์ รู้สึกไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่
That's really yummy.
จริงค่ะ
Yeah.
เอาทำไปให้แม่ทิวกินหน่อย
Mmm, that's delicious. Oh, Matthew, have a taste.
เอาเอาใส่เอ่อเอ่อเอ่อ you know you can put in the the ball the ที่กาปะซื้อมา ใส่บัวด้วย
Yeah. Mm.
แล้วก็ใส่ไอซ์ต้องใส่ sugar เยอะๆหน่อยเวลาเราใส่ไอซ์มันจะได้ มันจะได้อ่า พอดี
Yeah. That's cool. So we have like the orange one and the green one as well. So we have two.
เหรอ
Yeah.
นี่ไม่น่าสวย
Cool. Oh, I think the ice.
เอาใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อย ใส่น้ำตาลอีกไหม ต้องชิมดูก่อน แล้วมันจะจางไป แล้วมันจะจางโพด
Mm.
ใส่น้ำตาลให้มัน ให้มัน ให้มันหวานนิดๆ
That tastes so cool.
อืม ก็ไม่ต้องทำอันนั้นด้วยสิ ทำบัวด้วย เอาใส่บัว เห็นที่ที่ไทยแลนด์เขาใส่บัวด้วยนะ
Okay. Oh, I'll make one for you. Do you want one?
เย้
I'm making the. Okay, so I'll make the bowl.
เอาเอาบัวมา เอาบัวมา
You have to boil them instead.
บอยแล้วเนี่ย ต้องบอยเอาเหรอ
Yeah, because
เขาไม่ได้ให้ทำเหมือนครั้งก่อนเหรอ
I don't know, because I read the instructions and it says to boil them, and I swear it said you could use the kettle before, but it doesn't say it on there.
เอาเหรอ เอาเที่ยว ก่อนล่ะ
Also, it does it better, it makes it like squishier.
เอาเหรอ
Yeah.
ดูแห้งได้เก็ดของกิน ใส่ตัวตัว M ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใส่ตัวนี้
Hmm? What's that?
Hot boiling quicker
Oh, I didn't know that.
อืมมัน quicker เห็น ไหม B boiler quicker quicker more than number nine.
Oh, why, why is it? Oh. Oh, that was really quick.
ถ้าสมมติว่ามันร้อนแล้วค่อยปรับเป็นเลขเก้า
How do you do that? That one.
Go go back อืม go back go back
What?
minus
Oh, okay. I didn't know you could do that. When did you know that?
No, long time ago.
What?
Long time ago, long time ago. ไอมีไหมล่ะไอน้ำแข็งอ่ะ
Yeah.
ไม่มี มีค่ะไหนพูดสิ
Mika.
เออ นี่ทิวกินหรือเปล่าตอนที่เจ๊ค่ะทำสีเขียวนะ
Yeah, he will have only wanted another one.
เหรอกินเยอะมากเลยแมทธิว go exercise ไป เอ้า
Yeah, fatty. What?
ให้มันเดือดก่อน
Oh.
เดี๋ยวพาไป exercise เอา
Doing a little jog.
ไป jog ไป jog ไปแจ็คไปเดิน No ทำไม นี่มาดูเจสก้าทำของแซ่บนี่ สี orange เคยเห็นไหมเนี่ย เออ
Matthew, we've made like orange tea.
เหมือนที่ไทย แลนด์ อ่ะ
It's that one from Thailand, but tastes similar to the green one you have, but it's orange instead.
มันมีสีเขียว ด้วยนะ
Do you wanna, do you wanna try it? Come here. Come here! Sitting there nodding his head. Nice one.
เฝ้าแต่คอมพิวเตอร์เกมอยู่นั่นแหละ อุ้ยดังมาก
Warm it. Um, is that enough?
ทำไมใส่ถ้วยเล็กจังอ่ะลูก
Measuring how many I have.
เวียนหัวนะเนี่ย Put number number five เขาบอก five minute เหรอ
Oh no, don't, don't, it, it doesn't matter, I'm staying here anyway, don't bother putting a timer on.
ไม่เป็นไรหรอกใส่ time นั่นแหละ เขาบอกให้ five minute
Oh.
เขาให้ใช้ไฟอ่อนเหรอ
I don't know, it just boiled really quickly last time. I need to make this anyway. Wait, so
ไหนมันสิมันเข้มข้นหรือเปล่า โอ้ มันจะพอไหมล่ะกะ เหมือนมันน้อยไปนะเนี่ยน้ำเนี่ย
Oh, do we need more?
อืม
We could probably add more tea. It's really dark in or not, I don't know.
ไม่ได้ dark นะเนี่ยมันจืดเจียวเร็วอยู่
Okay.
จืดเจียวเร็วอยู่ลูกเอาเทเอาใส่อีกสักช้อนหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำ boiler ใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง มันต้องเข้มข้นเข้มข้นหน่อย ทำหลายๆครั้งก็ได้มั้ง
Hmm?
You can put many time หรือเปล่า
What do you mean? Maybe.
Put water in two time.
Close the door.
ปิดประตู
Big door.
อืมปิดประตู
I feel like it is too much. Like, I don't know, I don't know.
ต้องเข้ม ข้น
Wait, so what do we do now? Do, do I pour it, like, do we pour it all out into...
อืม
Should I pour it into the cups straight away?
อือหือ No เอา yes
No. Yeah? I don't know.
เออเอาใส่ถ้วยเลยก็ได้
What do you... How do you get rid of the little dots? You know, 'cause there's still some bits left.
อ๋อมีดอทบอก ต้องใส่ซิปที่มัน ซิปที่มันเป็นแบบนี้นะคะ หรือเปล่า ซิปเอาสองซิปได้ไหม
Okay. <laughs>
เผื่อมัน เผื่อมันออก
Oh, this one.
อืม
Oh wait, this, oh yeah, we're making it as well.
เอาลองเทใส่ดิ รอให้มันลงไปข้างล่างก่อน
How much?
ก็ใส่ไปเลยเยอะๆไปด้วย
I know, but you need to add ice and stuff. And
ตรงนี้ตรงนี้
just tell me when to stop.
พอละ
Next.
ช้อนซิปกี่อันนั่นแหละ อันนี้ไม่มีผลอะไรเลย
Just keep it there anyway. Tell me when to stop.
ให้มันเท่ากัน หมดแล้วเหรอ
Is that it?
อืม
Yeah, pour more hot water in.
ชิมดูสิสุกยัง เป็นไงสุกไหม เด็กหน่อยมื้อนี้ค่ะแม่อยู่เมืองไทยคือสิอ้วนตาย I think you fat for sure if you stay in Thailand.
Cool.
เมื่อวานเขาไปอันตลาดสองมื้อพี่น้อง น้ำมันขาดตลาด น้ำมันทอด น้ำมันอ่าดอกทานตะวันอ่ะขาดตลาด
Yeah, I do have snacks every day.
อืม เพราะว่าอันคิดว่าเขานำเข้านะ ถ้าเบิ่งว่าเธอเบิ่งว่าเป็นตลาดอีกแล้วมันจะมีบ่เนาะเป็นน้ำมันพืชเนาะน้ำมัน น้ำมันมันจะมีน้ำมันผักแล้วก็น้ำมัน sun oil บ่เขาเอิ้น sunflower บ่บ่แม่นดอกน้ำมันดอกทานตะวันน่ะนะพี่น้องหาบ่มี ไปมาริสันบ่ได้ไปเบิ่งหม้องอื่นนะสุกแล้วมั้งลูก
It's funny how they spin.
ฮะโอ้ยมันสุก
And then you keep that way
เอาใส่น้ำตาลสิมันจะได้ละลายนั่นนะกะเอาจะ put sugar in ติล่ะ
Oh, oh yeah.
แล้วมันจะ ไม่ได้
But you you add the milk and sugar. I don't know how much.
แม่ใส่แม่ก็ใส่เยอะแล้วไม่มักหวานเจสสิก้าเดี๋ยวมันจะหกเอาอันนี้ไป
What do you mean?
เอานี่ไปใส่ เอาเอาจะมันมักง่ายไปละสู
Yeah.
ส่วนลงไปน่ะไม่ได้กินเลยเด็
Uh,
วางไว้ นั่น
here you go. You pass me the bowl, the yellow one.
หืม
Yellow bowl.
จะโหลดตรงไหน เอาไปทำไม
There's cold water.
มันสุกแล้วเหรอ
Yeah.
เขาใส่ยังไงล่ะไก่
Mm, nom, nom, nom.
ใส่น้ำตาลเท่าไหร่
Mm, yummy. Mm.
พอไหมเนี่ยมันจะเยอะเกินไปนะ
You put more hot water in?
อืมตัวนี้ทำไมมันเยอะกว่าตัวนั้น
Well, I can add some more in a minute.
Tell me to stop.
ใส่ไปด้วยพอละมีแต่เศษดำๆเนาะ
Hmm?
มีแต่อันนั้นอะผงมัน
Oh, it's going
ก็จะกลายเป็นคนมันใช่ไหม You spin before you put on.
Oh, yeah. Oops, sorry, I didn't mean to.
เขาไม่ได้ สวิน
Oh, should we do it one?
เขาต้องให้มัน นั่นก่อน
Should we do it one more time?
ฮะ
Should we put it back in?
อุ้ยน่าสูเอาเอาต้องให้มันนอนก้นก่อนต้องนอนก้นก่อนค่อยเอาเทลงไป
Okay. It's because I was checking if it was done, but
อืม
I should have done that.
เอาทิ้งทิ้งไปก่อน
Did you add the sugar?
อือฮึอ่ะนอนแล้วเอาเทลงไปโอ๊ยตกแตก
Everything's going everywhere.
เออแล้วเธอเปิดเปื้อนหมดเลยไม่เป็นอีหยังนะสูทำไมมันน้อยจังเต็มหมดพอดีอ๋อโอเคแล้วมั้งแม่ว่ะเท่านี้แหละกินเท่านี้ก่อนใช่ไหม
Yeah, that's all fine. Now how much do you add?
แม่ใส่ไปช้อนหนึ่งลองชิมดูซิมันพอดีไหม
I think that's enough now.
เอานมใส่ที่นี่เอานมใส่ Put milk in. ต้องเอาช้อนที่มันแห้งนะอย่าเอาช้อนที่มันเปียก Dry first before you put.
No, you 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 add it, I don't know how much.
โอ้ยน่าสัว
Okay.
Ghost police, ghost police, help daddy.
Okay, so my tadpoles fell.
Ooh. Where? Let me see the tadpoles. Are they gonna turn into frogs?
Yeah. My mum, who's having that one?
ถ้าแม่ก็ได้อันแม่อร่อย
Are you sure?
Come on then, Matthew, you're gonna come give me a hand outside.
No.
Why is that then?
Broken my leg.
Let's have a look. Whereabouts are they broken, son?
เสร็จแล้ว
Did I complain to Dad earlier about
ซิมดูซิอร่อยไหม
Yeah?
ก็เอาช้อนใหญ่ๆเลยคุณนาย
Yeah?
ครั้งที่หลังก็ต้องเอา ให้มันนอนก้นก่อนค่อยเทออกมา
Yeah.
ให้มันอยู่ข้างล่างก่อนให้มันน้ำใสๆอยู่ข้างบน
What a silly sausage.
ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
What are you?
บ่คันเข้มข้นปานใดพี่น้องเฮ็ดเทื่อแรกเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิเฮ็ดให้มันเข้มข้นกว่านี้พี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมาทักทายยามมื้อแลงยังบ่ได้มีแห้งปานใดเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆได้สิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาหน่อยจะถ่ายรูปตำเหนียวตำดากโอเคบาย